ทริคการเทรดของปีศาจ Basic Rejection ปล่อยปีศาจอีกหนึ่งตัว สูตรที่ทำให้ เอ็ม จี บวกมา เก้าพัน กว่าบาท กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาสเตอร์จีครับ คนที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของวงการเทรดได้อย่างมีความสุขครับ เพราะผมจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำกำไรกันได้เลยนะฮะมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคของผม และเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ในทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆซึ่งกันและกันฮะอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ฟรีและจะมีเงินทดลองให้เพื่อนๆเล่น หมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยโดยในกลุ่มเนี่ยจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมายเยอะแยะเลยพร้อมกับมีไลฟ์สดทำกำไรฟรีด้วยเข้ามาศึกษากันก่อนครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าหากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็ให้บอกเขาไปว่า เอ็ม จี หรือ Master G ก็ได้โอเคในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพาเพื่อนๆตะลุยตลาด โอ ที ซี ให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับกับ trick ที่เป็นพื้นฐานสุดๆเลย Basic Rejection ครับซึ่งไอ้ Basic Rejection เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเทคนิคต่างๆและทำให้ทุกคนนะครับสามารถเทรดทำกำไรได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนนะ Basic Rejection นี้นะครับไม่ได้ใช้ได้แค่ในตลาด โอ ที ซี นะครับสามารถใช้ในตลาดธรรมดาก็ได้นะแล้วก็ Basic Rejection เนี่ยผมจะเปิดออเดอร์ภายในแท่งเดียวทำให้เราเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทบเงินเพิ่มนะฮะซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำเทคนิคการใช้เส้น บี บี แล้วก็เส้น Zigzag ไปนะครับโดยในคลิปนั้นเนี่ยวิธีการเดินเงินของมันเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทบเงินฮะมีเสียงตอบรับจากเพื่อนๆครับชื่นชอบนะวันนี้เนี่ยก็เลยจัดให้อีกคลิปครับถือว่าเป็นของขวัญแล้วกันนะทุกคนนะจริงๆแล้วผมมีเป้าหมายฮะนั่นก็คือผมจะมาตามทุนคืน เก้าพัน บาทตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่า Basic Rejection ในวันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ผมตามทุนคืนในวันนี้ได้หรือเปล่าเหมือนเดิมครับคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่มีการทบเงินใดๆทั้งสิ้นฮะทำให้ผมนะครับสามารถออกออเดอร์ได้มากขึ้นครับผมจะออกออเดอร์อยู่ที่ออเดอร์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนนะและถ้าเกิดผมคาดการณ์กราฟผิดเนี่ยผมจะไป stop loss อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทแล้วกันนะฮะถ้าเกิดเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ครับประมาณสี่ win เท่านั้นฮะเราจะได้เงิน เก้าพัน บาทของเราคืนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Basic Rejection ในวันนี้เนี่ยคืออะไรครับอ่ะถ้ามาพูดถึงเรื่อง Rejection นะครับ Rejection เนี่ยคือแรงที่กราฟกระตุกแบบนี้ฮะทุกคนแบบเมื่อกี้นี้เลยนะ ทุกๆแรงกระตุกของกราฟเนี่ยเขาเรียกว่าแรง rejection นะครับในฐานะการกดขึ้นเนี่ยเราก็ควรรอให้กราฟเนี่ยมีแรงกระตุกขึ้นแบบเมื่อตะกี้นี้นะฮะอ่ะอย่างเมื่อตะกี้นี้นะผมเห็นว่าด้านล่างนี้นะครับเป็นโซนแรงซื้อนะเพราะฉะนั้นแล้วหากกราฟเนี่ยวิ่งลงมาแถวๆเส้นสีเหลืองโซนนี้เนี่ยก็น่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปฮะและถ้าเกิดกราฟมีแรง rejection เนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นแรง confirm ครับว่าเราเนี่ยอาจจะซื้อกราฟได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูนะเนี่ยถ้ากราฟมันกระตุกกลับขึ้นไปเนี่ยผมก็จะเปิดนะอย่างนี้สวยนะครับทุกคนนะ อ่ะผมก็เปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปเลยฮะ และเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่าครับ เทคนิคแรกเลยนะฮะที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับแรง rejection นะครับ คือคุณจะต้องเลือกโซนราคา แล้วก็เลือกกราฟให้ดีนะครับ ที่สำคัญเลยนะฮะคุณจะต้องดูด้วยนะครับว่าจุดจุดนั้นเนี่ยน่าเข้าออเดอร์หรือเปล่านะ อย่างตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วนะครับว่ากราฟเนี่ยแอบมีแรง rejection ตั้งแต่แท่งก่อนหน้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็กลับมาแท่งนี้เนี่ยตอนมันแดงกลับลงมาเนี่ยมันก็มีแรง rejection ที่โซนแรงซื้ออีกนะครับผมก็เลยเลือกเปิดออเดอร์ buy ไปนะฮะในการเปิดออเดอร์ rejection ครับเราอาจจะไม่ได้เปิดออเดอร์ในราคาเปิดไปซะหมดนะฮะเพราะว่าเราจะต้องดูด้วยนะว่าทิศทางตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะโอเคนะครับออเดอร์แรกก็ win มาสวยๆแบบนี้นะฮะบวกมาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะฮะกราฟแท่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีแรง rejection นะครับแล้วก็ปิดสูงขึ้นไปแบบนี้นะฮะส่วนแท่งสีเขียวที่เราซื้อแท่งนี้เนี่ยก่อนที่มันจะเขียวแบบนี้มันก็มีแรง rejection ที่โซนของราคานะครับโซนที่ผมเลือกเนี่ยก็คือโซนนี้นะเห็นไหมเป็นโซนราคาจริงๆเนี่ยเพื่อนอาจจะดึงเส้นขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าเราจะดูราคาก่อนหน้าเท่านั้นนะฮะเวลาเล่น rejection เนี่ยเราจะดูราคาใกล้ๆเป็นหลักนะครับเพื่อนๆนะสำคัญเลยนะฮะคุณจะต้องหากราฟที่มีไส้เทียนเยอะๆนะฮะซึ่งกราฟ โอ ที ซี วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะครับ win มาฮะในออเดอร์แรกเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันดีกว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เจอกราฟนะฮะวิ่งเข้าหาโซนแนวรับอีกแล้วนะฮะเราก็ตีเส้นแนวรับขึ้นมาก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวเรารอดูฮะมันมีแรงปฏิกิริยาอะไรที่เส้นหรือเปล่าฮะถ้ามันมีนะครับเราก็อาจจะเปิดออเดอร์ buy แถวๆนี้ได้เนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าโอเคเลือกโซนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูครับว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแท่งสีแดงเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ อ่าโอเคนะแบบนี้มีแรง rejection นะผมเปิด buy เลยนะทุกคนทุกคนเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมันไหลลงมาด้านล่างปิดเป็นสีแดงแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้เนี่ยแต่มีแรง rejection ครับกระตุกกลับมันขึ้นไปเป็นสีเขียวเลยนะผมก็เลือกเปิด order buy ขึ้นไปเลยฮะเพื่อหวังว่ากราฟเนี่ยน่าจะมีแรงขึ้นไปปิดด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ อ่ะโอเคครับแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าแพ้ไปนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนเห็นไหมว่าถึงแม้ว่ามันจะแพ้เนี่ยแต่พอเราดูแรง rejection นะครับแท่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ปิดเป็นแดงเสมอไปมันปิดเป็นกราฟเสมอนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราได้ราคาด้านล่างนี้ตามที่เราคิดเอาไว้เนี่ยอาจจะชนะก็ได้เนาะถือว่าแพ้ไปครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปเทรดกันต่อเลยครับอ่ะโอเคอันนี้ดีเลยนะฮะทิศทางโดยรวมเนี่ยเป็นขาลงแบบนี้ครับแล้วก็ผมเห็นแล้วครับว่ากราฟเนี่ยกำลังจะมี trend line ระยะสั้นเกิดขึ้นก็ตีเส้นขึ้นมาแบบนี้ฮะเป็นแรง support ครับถ้าเกิดเราได้ราคาประมาณสักเส้นสีน้ำเงินเนี่ยน่าจะมีโอกาสเปิด sell ได้นะเห็นไหมมันมีแรง rejection ลงมาครับเพื่อนๆนะ อ่าโอเคมัน rejection แล้วอะผมขอราคานี้แล้วกันก็ถือว่าได้ราคากำลังดีฮะ โอเคครับก็ win มาในออเดอร์นี้ครับบวกมาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับทุกคนนะอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าแรง rejection มันเป็นยังไงนะเมื่อกี้เนี่ยมันกระตุกกลับลงมาเนี่ย trend line ระยะสั้นผมก็ตีขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็สวยๆครับในออเดอร์นี้เนาะพร้อมกับแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยก็ได้มีการกลืนกินแท่งก่อนหน้าแบบนี้ด้วยนะครับเป็นการ confirm ว่ากราฟเนี่ยมีแรงขายลงมาครับก็ win มาสวยๆฮะในออเดอร์นี้ครับอ่าในโซนนี้เนี่ยผมก็จะเป็นโซนแรงต้านนะฮะถ้าเกิดแรงต้านแถวๆนี้เนี่ยมีแรงขายกลับลงมาก็มีโอกาสครับที่เราจะเทรดลงได้นะต้องรอดูแท่งนี้นะถ้าแท่งนี้ปิดใต้เส้นเนี่ยฮะเราก็เข้าเทรดกันเฮ้ย หรือถ้ามันกระตุกลงมาอ้าวอย่างนี้สวยนะ ผมเปิดออเดอร์ sell เลยนะทุกคนนะเมื่อกี้เนี่ย rejection แรงมากนะจากกราฟที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยมันไหลกลับลงมาเป็นสีแดงเลยทุกคนอันนั้นเนี่ยเรียกว่าแรงปฏิเสธราคานะฮะก็เปิดออเดอร์ sell มาครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ Win มาครับบวกมาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยฮะก็สวยๆครับในออเดอร์นี้นะเห็นไหมเราก็เลือกแนวครับแล้วก็รอแรง rejection แค่นั้นเองครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะเวลาที่เราเทรดเริ่มเข้ามือเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจเองครับว่าแรง rejection เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆหากราฟต่อฮะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยกราฟก็วิ่งเข้าโซนแนวรับนะฮะตรงนี้ผมก็ตีเส้นเอาไว้นะฮะมาดูเหมือนตรงนี้เนี่ยจะสวยนะก็รอให้แท่งนี้นะครับปิดเหนือแนวให้ได้นะฮะถ้าปิดเหนือแนวได้นะครับก็มีโอกาสที่เราจะไปเปิดออเดอร์ buy ในแท่งหน้ากันได้นะครับได้ไหม อึ๊บผมว่ามันนิดนึงนะผมว่านิดนึงนะผมว่าให้แล้วกันนะฮะผมถือว่าผมให้นะเดี๋ยวเรารอแรง rejection นะครับแล้วถ้าเกิดมันมีแรงเนี่ยเรามาเปิด order buy กันนะฮะก็น่าจะรอดนะฮะตรงนี้นะขอแรง rejection แรงๆอ่ะอย่างนี้สวยนะมีข่าวดีเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณโดนลดเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถอนเงินรอ สามถึงห้า วันทำการแล้วเงินยังไม่ออกมาสักทีนะครับมาสเตอร์จีมีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆนั่นก็คือหากเพื่อนๆได้สมัครผ่านลิงก์ของผมนะฮะและก็เข้าไปในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยตามให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะฮะก็ add ไลน์ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วบอกเขาว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ เอ็ม จี นะครับเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะฮะแล้วเจอกันฮะขอแรง rejection แรงๆอ่ะอย่างนี้สวยนะอย่างนี้กระตุกขึ้นแรงอยู่นะมันกระตุกขึ้นแรงอยู่อ่ะโอเคอย่างนี้ rejection แรงมากนะครับรอมันไหลลงมาอีกสักนิดนึงเนี่ยอ่ะโอเคเปิดออเดอร์ buy ไปฮะคาดหวังว่ากราฟเนี่ยจะต้องวิ่งขึ้นไปปิดเหนือเส้นสีเหลืองนะครับแรง rejection เนี่ยสุดยอดมากๆเนี่ยฮะเวลาที่เราเห็นเนี่ยเรารู้ได้เลยนะครับว่าออเดอร์นั้นน่ะเราชนะแน่นอนเนี่ยเอาแล้วทำไมออเดอร์นี้ผมใส่แค่ สองพันห้าร้อย ล่ะทุกคนผมใส่เพิ่มอีก สองพันสามร้อย ได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันแล้วเนี่ยทุกคนนะเอาเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่ามันจะรอดหรือเปล่าฮะโอ้โหลืมเปลี่ยนเงินนะฮะแย่สุดๆไปเลยนะทุกคนนะ โอเคครับชนะมาครับบวกมาอยู่ที่ สองพันหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ยังไม่จบงานนะฮะ ยังต้องหาอีกหนึ่งออเดอร์ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะใส่ สามพัน บาทเลยนะฮะ ก็อยากจะรีบปิดงานแล้วนะครับ มันนานแล้วนะฮะ เวลาเราเทรดนะครับอย่าไปนั่งนานนะทุกคนนะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยเรา win มา สี่ ชุดแล้วนะ แต่ผมเนี่ยนั่งกราฟมานะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มันนานมากๆเกินไปนะฮะ ก็จะรีบๆปิดงานนะฮะ ก่อนที่เราจะสติแตกนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแรง rejection แรงๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอดูฮะ โซนนี้เอาอยู่หรือเปล่า โซนประมาณนี้นะนี่เป็นโซนข้างๆนี้เลยนะครับ ก็ออเดอร์นี้ใส่ สามพัน บาทครับ จะได้ปิดงานฮะ แท่งหน้าเนี่ยจะต้องวิ่งขึ้นไปหาแนวนะครับ แล้วก็มีแรงกระตุกกลับลงมานะฮะ เราถึงจะเข้าออเดอร์กัน อ่าโอเค ดูสิ อ่ามีแรง rejection เบาๆนะอ่าแต่กระตุกแรงไปหน่อยวะน้อง ขอกระตุกลงแรงๆสักทีหนึ่งนะครับ เราจะเปิดออเดอร์ sell นะ กระตุกลงแรงๆได้ไหม ปึ๊ดไหมมีปึ๊ดลงไหม อ่าโอเค ได้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแรง rejection กระตุกลงมาค่อนข้างแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคาดหวังนะครับให้กราฟเนี่ยกลับลงมาปิดใต้แนวเส้นเหลืองนะฮะ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับทุกคนนะ ก็ถ้ารอดเนี่ยเดี๋ยวออเดอร์นี้เนี่ยก็น่าจะสวยนะครับเรามารอดูกันฮะ โอ้โหครับก็เรียบร้อยฮะ บวกมาออเดอร์นี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยผมทำกำไรมาได้ เก้าพัน กว่าบาทจริงๆเนี่ยก็สวยๆเลยนะครับ เท่ากับว่า Basic Rejection เราเนี่ย Mission Complete เนี่ยฮะก็สามารถทำกำไรได้ครับ เทรดไปทั้งหมดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออเดอร์เนี่ยครับผมแพ้ไป หนึ่ง นะชนะไป ห้า นะครับกับ Basic Rejection ถือว่าเอามาลองให้เพื่อนดูแล้วครับ สามารถทำกำไรได้จริงฮะท่านเพื่อนคนไหนครับยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Basic Rejection นะครับสามารถสอบถามผมได้ในกลุ่มแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้มีคนสนใจเยอะนะฮะผมอาจจะทำคลิปที่หาออเดอร์ได้ง่ายๆกว่านี้ให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะฮะแล้วถ้าใครนะครับเอาสูตร Basic Rejection ไปใช้แล้วนะครับสามารถทำกำไรได้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับก็ win ครับ test ให้ดูแล้วฮะ Basic Rejection ถ้าใครเนี่ยอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันกับผมเนี่ยคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย